บรรยากาศดีดีจ้า สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ
ของเราก็คือแดงๆทีนี้
มันบอกเวลาเจ้ามันโทรศัพท์มันคนละรุ่นไหม อันมันบอกเวลาว่าถ่ายจะคลิปถ่ายจักนาทีแล้วไหม
มีอยู่แต่มันเป็นจังซี่
เออมันนำมาขึ้นมันอยู่พี่มุมนี่เห็นบ่ มันเป็นคนละรุ่น เอามาบังบรรยากาศนะค่ะพักผ่อนเจ๊กวานมื้อแลงใส่บอกแฟนคลับเฮาแหน่มื้อแลง
แรงอยู่ข้างวัดพยอมค่ะอำเภอแวงน้อยจังหวัด พระนครศรีอยุธยาค่ะหม่องสิกลับไปบ้านเฮานี่แหละค่ะ
แม่นค่ะ มาส่งท้ายมาแล้วค่ะมื้อแลงแม่น
เพราะสถานที่อันเดียอำเภอค่ะเดี๋ยวเราเห็นอำเภอค่ะ
นะคะอำเภอค่ะ
วัดพระเสีย
บรรยากาศดีดีจ้าคืออยู่ต่างประเทศนี่ล่ะอยู่ยายห้องบ่คิดฮอดต่างประเทศนะคะ
อันนี้หม่องนั้นก็เป็นถนนใหญ่ไปบ้านเฮาเห็นบ่
แม่นจ้า
เรื่องก็ไปโคราชอันนี้ก็
อากาศดีดีจ้า
แวะมาส่งเกตก่อนเกตโฮมกลับบ้านเลยนะคะครับ
มาส่งได้อค่ะมื้อแลงค่ะบ่ส่งบ่เมียดิ
กลับอีสานค่ะ17 18 มาพ่อกันค่ะ
<laughs> เมื่อ คืนก็คนหลายหลายเมื่อคืนคนเยอะมากก็ดีใจนำสาวน้อยนะครับเมื่อคืนคนหลายคักมื้อวานก็หลาย
แม่น
มื้อแลงขอให้อย่าแพ้กันเด้อจ้า
ฟ้าสวยเหมือนเครื่องศิลป์ค่ะ
ค่ะป๋าช่วยเอาใจช่วยนะคะ ป๋าช่วยส่งคนมาหลายเด้อป๋าช่วยเด้อเดี๋ยวคนเวลาเด้อมื้อแลง
ฟ้าสวยเจหลี
ป๋าช่วยเกหลีพ่อใหญ่สงกรานต์นะคะ ผู้อยู่ผู้เพิ่นผู้เพชรเนาะ เพิ่นก็ไปดีมีสุขแล้วนะคะ อันนี้ทีมงานไปหาปลาคอแล้วค่ะเพราะว่าส่วนมากคันอยู่ใกล้คลองนั่นก็สิมีอดบ่ได้นะคะ
เป็นตึกแชร์
ตึกแหว่านแหนะคะ หาปลาคอได้แต่ปลาขี้เดิด ปลาสลิดก็มีนะจ้าเนี่ยปลาสลิดก็มีปลาสลิดหลายแท้
เอามาแม่มาประเทศแม่
เป็นตาป่นแซ่บแท้ ปลาละไปสิไปถ่ายดิว่าอยู่ไส อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านครับบรรยากาศ
ก็บอกแหมาเล่นน้ำบ่ได้นั่นนะมันบ่
เอาแหไปเพื่อน
อันนี้พระศิลาปลาแล้วจ้า
บ่มันปานใดแต่ว่า บ่มันนั่นนะอยากเล่นน้ำซื่อนะ
เอาแหมายืมแน่ ว่าอยากเอาไปเลี้ยงเลยเนาะปลาสลิดเนาะไปปล่อยสาคือสิคัก
โอ้ยไกลๆเถอะเดี๋ยวผม
เฮ้ยขันอยู่ไกลก็เอาไปปล่อยแล้วนี่
ก็วันไหนจะไปกิน
ปลาสลิดไปปล่อยสานี่
อยู่แหมาวัดป่าเนี่ย
อันนี้จะมาถือไว้ที่นั่น ไปเอาไปเก็บเหรอ
เรือมีมาแหวเราโอ๊ย
ไปยืมไปก่อนโอเคก่อน
เรือฟังมานะ
ไปเอาน้ำมันหาโค้งมันไป
ขาโค้ง ขาโค้งเบิดอี
โรเดด้วยเหรอ
ดูดิดูดิดูดิ
อันนี้ทีมงานก็พักผ่อนนะคะ
เนื้อไม่จ่ายเลย
อันนี้กินอะไร นิสัยว่าดีทำว่าปาก
หาหลักกินกล้วยกล้วย
ขึ้นตะบอน
น้ำบ้า
คุณ
อาบแม่ง
แต่
สบู่ก็บ่ลืมไอ้ท่านก็ลืม
อันนี้เป็นไข้นะคะเด็กเป็นไข้เพิ่ง2 วันค่ะ ไม่รู้จะหายวันไหน
เนื้อหลายเยอะจริงๆนะ
บรรยากาศนะคะ สะออนบรรยากาศ น้ำก็ดีๆ น้ำก็หลาย อย่าลืมมานะจ้า มื้อแลงค่ะ มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปรับสคริปต์ใหม่แล้วจ้า ใช้ได้กว่าเดิมนะคะ เต้ยเป็นเต้ยค่ะ มื้อแลงค่ะ ลง กทม. ปรับสคริปต์ใหม่นะคะ อันนี้เพิ่นก็ปรับที่แล้วจ้า อีกุ้งก็ได้ใส่กางเกงนักมวยบู๊อะไรวะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ กำลังสิเริ่มตั้งเวทีแล้วจ้า วันนี้เอาแต่วันเลยค่ะ โอ้ย ไอกระดอกกระแดก ไปเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกิน ไปเบิ่งครัวเพิ่นนะกะ แล้วไปจะ เอาเริ่มตั้งแต่เช้าเลยแม่นบ่นี่ เริ่มตั้งเวทีแล้วบ่ โอ้ เจ้า ตั้งเช้า ตั้งเช้า ย่างออกไปบ่ไหวแล้ว ว่าสิไปร้านค้าไปบ่ไหวเลย ไกลแฮง ไปเบิ่งครัวนะจ๊ะ เฮ็ดหยังกินนะคะ ทำอะไรกินคะลูกสาว เลิศ แพ้แล้วบ่คะ
แม่นเหรอแม่
<laughs> สงสัยแล้ว <laughs> ลูกสาวตำบักม่วงกินนะคะ กินส้มค่ะ
อากาศแม่มาก
อาการของแม่ม่านตอนนี้ แม่หนุ่ยเฮ็ดหยังกิน แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดนะคะ วันนี้แกงเห็ดค่ะ
แสดงว่าบ่ทันเห็นหน้านี่นะ จะถ่ายทางไหน
พอ หน้าเรายิ้มอยู่ ถ่ายได้ <laughs> เห็นรอยยิ้มเราอยู่ <laughs> เห็นรอยยิ้มเราอยู่ ถ่ายได้ คันเราหน้าบูดอยู่ผู้เดียวล่ะหนีไกล <laughs>
โฮมกับโฮมเขาบ่กล้าเข้า
แม่น โฮมก็บ่กล้าเข้านะคะ ขนาดเราแม่นเบิ่งแล้วบ่กล้าเข้าใกล้นะคะ <laughs> บ่เรียกยายนุ้ย
คอยเราต้องเบิ่งสีหน้าคอย
ก็เบิ่งหน้าก็
โคกคือเป๊ปซี่มานำ
คันเราบ่ยิ้มเลย คันเราอื้อบาดเดียวแล้วหนีโลด
อันจะถือเป๊ปซี่มาลองมึงดู เอาง่ายปานหยัง
ต้องมากินเป๊ปซี่ ระวัง อันนี้กำลังนึ่งข้าวแล้วค่ะ รู้จักเฮ็ดกินนะลูกเนาะ
อยากไหมแม่
เออ
รู้ดิ
ท่านเลิกท่านโลกไป
ว่าเป็นใคร โทรมาแล้วว่างเลยบัดนี้
หารายได้ก็โทรมาเล่นซื่อๆ ก็ว่าสิมาสิหยังดอก
โทรมาวางเลย
โทรมาเล่นซื่อ
โทรมาว่าสิไปเมื่อวันที่ 3 ขอนแก่น
โอ้
อยู่นั่นล่ะ ขับสามล้ออยู่นั่นล่ะ
เออ ให้เมียลุก
ขับสามล้อ ขับสามล้อประมาณพะนะ ได้ 200 กินเบิด 600 เอ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะ เดี๋ยวเฮากับคลิปซ้ำนี่ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ จักหน่อยเฮาก็ถ้ากินแกงเห็ดนะคะ แม่หนุ่ยเราสิแกงเห็ดเมนูเลิศๆ จ้า ขอบคุณแม่หนุ่ยนะคะ
เออ กับยาแล้วกัน